น่าจะเป็น ซี วี ที แล้วล่ะ เราดูตำแหน่งนี้ ด้านหน้าเบิ้ลไปอีกคือสายรัด สิ่งที่เขาอัปเดตขึ้นมาคือตรงนี้ครับ จะเป็นเหล็กตัว U เนี่ยครับ ฉะนั้น การถ่ายน้ำมันเกียร์ของตัวนี้นะครับ ต้องเปิด สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ ironwork Studio นะครับ แล้วรถข้างหลังของเราวันนี้ก็คือ Mitsubishi Xpander จี ที ตัวปี สองพันยี่สิบสอง อัปเดตใหม่นะครับ คันนี้เป็น Minor Change นะครับ ก็วันนี้เข้ามาติดตั้ง UnderGuard นะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ จะพาไปดูกันว่า เขาอัปเดตอะไรบ้าง อันนี้ยอมรับตามตรงก่อน ผมไม่ได้ศึกษารุ่นนี้เลยนะครับ ไม่รู้เลยว่าตัวก่อนหน้านี้เขามีอะไรและตัวนี้อัปเดตอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ รูปร่างภายนอกรวมถึงห้องโดยสารนะครับ แต่เราจะมาเจาะกันที่ใต้ท้องนะครับ ซึ่งเป็นงานหลักของผม นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าข้างล่างอัปเดตอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นขอกลับกล้องก่อนนะครับ อ่าวันนี้ผมโซโล่เดี่ยวนะครับ มือกล้องอาจจะต้อง อ่าสั่นๆนิดนึงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตอนแรกเนี่ย ตรงนี้อัปเดตใหม่นะ แต่ของจริงไม่ใช่แบบนี้นะครับ ของจริงคือแบบนี้ฮะ นี่ นะครับ ของจริงจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่หลังจากที่พวกเราช่วยกันคอมเมนต์เนาะว่าทำไมไม่มีแผ่นใต้ท้องนะครับ ตัวอัปเดตใหม่ตัว สองพันยี่สิบสอง ก็ให้มาแล้วนะครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกแบบนี้เลย นะครับ มี มี heat shield ตรงนี้หน่อยนึง ซึ่งตำแหน่งของตรงเนี้ย มันตรงกับอะไรล่ะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ คือมันอยู่แถวๆเนี้ยครับ มันแทบจะไม่ตรงกับอะไรเลยนะครับ ถ้าอย่างตระกูล Honda ก็จะอยู่แถวๆอ่าง พวกนี้หรือท่อไอเสียนะครับ แต่คันนี้ท่อไอเสียเนี่ยเขามุดไปด้านหลังนะครับ มุดอยู่หลังเครื่องมาทางนี้เลย อ่า บอสบอสขอ ขอแรงหน่อย เดี๋ยวให้น้องช่วยนะครับ จับประกบลงนิดนึง อ่าให้เขาลองเฉยๆนี่ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ อ่าของเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบอสนะครับ สมาชิกใหม่ของเรานะครับ มาช่วยงานฮะ อ่า โอเค อ่า การติดตั้งนะครับ ยังยังใส่แทนของเดิมได้ประมาณ ใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ UnderGuard ของเราต้องแก้ไข นะครับ ทีนี้ อยากให้ดูอย่างนี้ครับ อยากให้ดูอย่างนี้นะ ให้ทุกคนจำภาพนี้ไว้นะครับ ว่าใส่ของเดิมของโรงงานนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ บางคนสงสัย อันนี้ทิ้งชวนคุยชวนคิดเรื่องนี้ก่อน บางคนสงสัยเรื่องการระบายความร้อนนะครับอ่าลองจำภาพนี้ไว้นะ และ ตอบคำถามในใจตัวเองนะครับว่ามันจะระบายความร้อนได้ไหม นะครับ ได้ไม่ได้ อันนี้ตอบคำถามในใจตัวเองแล้ว หลายๆคนบอกวิศวกรคิดมาดี วิศวกรคิดมาแล้ว อันนี้ผมก็เชื่อว่าวิศวกรคิดมาแล้ว นะครับ แล้วเขาคิดว่ายังไงล่ะ ใส่แผ่นใต้นี้มีผลกับการระบายความร้อนไหม ทำให้เครื่องฮีทหรือเปล่า อันนี้ชวนคุยชวนคิดนะครับ โอเค เอาลง อ่าต่อไปครับสิ่งที่เขาอัปเดตขึ้นมาคือตรงนี้ครับ จะเป็นเหล็กตัว U เนี่ยครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว อันนี้ผมไม่รู้เลย อันนี้ตอบตามตรงนะ ผมไม่รู้ <laughs> เอาเอาไว้ทำอะไร ไม่ได้ยึดอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้ยึดอะไรเลย ให้ผมเดา มันอาจจะมีอีก part หนึ่งอีกกันชนหนึ่งอีกหน้าหนึ่งที่เอาไปเขาเรียกอะไรล่ะ ไปใส่กับตัวอื่นได้ หรือคานตัวนี้ไปใส่กับตัวอื่นนะครับ อันนี้เดานะครับ หาคำตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนคุณพี่เจ้าของรถวันนี้มาจากนี่ครับ มาจากเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีลพบุรีแค่ปากซอย <laughs> จริงๆอยู่คนละฝั่งของประเทศเลยนะฮะ ก็คันนี้เนี่ยนัดใส่กับตัวแทนเราที่แม่กลองไว้ครับ วิ่งจากเพชรบุรีไปแม่กลองแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันใส่ไม่ได้ ด้วยความเข้าใจผิดของผมเองครับ ผมคิดว่ามันใส่ได้ไง มันแค่ minor change ปกติยังไม่ค่อยเจอที่แบบเอ่อเปลี่ยน minor change แล้วทำไมมันใส่กันไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของผมเองนะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้านะฮะ แต่ก็นับถือเลยมาถึงนี่นะฮะ ด้านหลังยังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูกันที่เป็นประเด็นร้อนแรง แต่เป็นประเด็นของเวลอสนะนะครับ ในส่วนของ Toyota Veloz Toyota Veloz เนี่ยถังน้ำมันจะเป็นพลาสติกครับ อ่า แล้วก็มีมีน็อตยึด มีน็อตยึดอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยของ Xpander เป็นถังเหล็กเนาะ แล้วก็มีน็อตยึดสองตัวนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าเบิ้ลไปอีกคือสายรัดนะครับ สายรัดถังนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเหล็กทำสีนะครับ แล้วก็มียางหุ้ม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหล็กยึดอย่างนี้นะครับ ดูความ safety ของของ Xpander นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้แล้ว เป็นตั้งแต่ Xpander ตัวแรกแล้วนะครับ ซึ่งในความกังวลของผมอ่ะ ถ้า Veloz อ่ะ ผมกลัวว่า คือหลายๆคนว่าใส่สายรัดเข้าไปมันจะมีประโยชน์อะไร เพราะใช้จุดยึดเดิม อ่ะผมไม่ได้เป็นห่วงจุดยึดเดิมครับ จุดยึดเดิมอ่ะมันไหวอยู่แล้ว แต่เป็นห่วงไอ้ปีกถังตรงเนี้ย ปีกถังตรงเนี้ยครับ ถ้าของ Veloz นะ เดี๋ยวขึ้นภาพเทียบให้ดู เป็นห่วงในส่วนของปีกถังว่ามันจะแตก กลัวว่าหูกระแป๋งมันจะฉีกประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็เลยทำสายรัดออกมานะครับ เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยมันมีไง แล้วรุ่นนั้นไม่มีก็เลยแบบเฮ้ยตกใจนะครับ ต่อไปในส่วนที่หายไป อันนี้ไม่รู้เป็นการอัปเดตหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรครับ ยางอะไหล่ครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของยางอะไหล่นะครับ ตอนนี้ให้เป็นชุดซ่อมมานะครับ เป็นชุดซ่อมมาฟ้าบมาดูกันที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าเป็น auto brake hold โอ้โหเขาดีไซน์มาแบบอะไรอะแบบมัน มันแบบว่าเออมันนูนออกมาเยอะครับปกติจะแบบจับอยู่ข้างใน อ๋ออ๋อ มันเป็น drum นี่เองมันเป็น drum brake นะครับมันเป็น drum brake มันเลยเป็น auto brake hold แบบนี้อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ มีคนสวยมา <laughs> อ้าว ทำไมต้องใส่สีเลียนแบบกันมาด้วยอ่ะ ก็เบื้องต้นเนี่ย ใกล้เคียงกันหมดเลยแทบจะใส่ของเดิมได้ แต่ที่เขาอัปเดตใหม่ก็คือเขามีแผ่นใต้ท้องมาแล้ว ของเดิมไม่มีของเดิมเป็นติ่งๆนิดเดียว กลับด้านที่เอา อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เป็นอุปสรรค ที่ทำให้เราใส่ของเดิมไม่ได้ก็คือเนี่ย ไอ้เหล็กตัวเนี้ย ไม่รู้มีมาทำไมไม่ได้ยึดอะไรด้วย ประมาณนี้ ก็ก่อนที่คลิปจะยืดยาวนะครับ เดี๋ยว เบื้องต้นเนี่ยเรากำลังทำแล้วอันนี้พาทัวร์โรงงานนิดนึงแล้วกัน นะครับ ดูสมาชิกหนุ่มหล่อนะครับโสดทุกคนอันนี้เป็นรุ่นที่ทำสต็อกไว้เตรียมขายเตรียมส่งตัวแทน นะครับอ่า อันนี้ เป็น XPANDER นะครับก่อนที่เราจะพับไหนพับปั๊มเสร็จยัง อ่าเสร็จแล้วขอดูหน่อยครับ นี่เสร็จแล้ว นะครับอ่าเดี๋ยวเทียบตัวอัปเดตนิดนึงให้ดูดูตรงชิ้นงานบอสเอาตัวนู้นมาหน่อย ของเดิมนั่นแหละครับ คืออันนี้ยังไม่ได้พับนะ นี่ยังไม่ได้พับ นะครับเห็นไหมส่วนหัวเนี่ย เราเลยต้องออกแบบใหม่ให้มันไม่เหมือนกัน โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับ อ้าวแล้วก็ตอนนี้ออกแบบเสร็จแล้วครับกำลังจะติดตั้งนะครับทีนี้มาดูออกแบบที่เขาอัปเดตนิดนึงที่ผมลืมบอกไปอันนี้ดีมากเลยเข้ามาครับ อ่ะของเดิม ของเดิมนะถ้าเป็น XPANDER ตัวแรกอ่ะ เราจะต้องใช้รูนี้แล้วเราติดตั้ง rivet nut เข้าไป นะครับ rivet nut ก็คือเราจะฝังเกลียวเข้าไปตามรูเดิมนะเราไม่ได้เจาะแต่ตัวเนี้ยเขามีมาให้แล้วดีมากเลยอ่ะอันนี้ชอบเลยลดภาระผมไม่ได้เยอะ <laughs> อันนี้ถ้ามองในมุมของผมนะส่วนในมุมของลูกค้าคือไม่มีการดัดแปลงตัวรถเลยครับ ถอดออกและใส่ได้เลยนะครับรวมถึงการติดตั้งถ้าอย่างศูนย์ก็ติดตั้งได้เลยศูนย์ไม่บ่นแน่นอนนะครับหรือไปร้านล้อร้านยางนะครับหาตัวแทนจำหน่ายเราก็ติดตั้งได้เลยไม่ต้องแปลงไม่ต้องดัดแปลงเกลียวน็อตอะไรเลยอ่ะโอเคต่อมาเราใส่กันเลย ฟับ อ้าวผู้ช่วย โดนแซวตลอด อ้าว ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราลอกฟิล์มก่อนหน่อย ลอกฟิล์มด้านหัวนิดนึง นะครับ อันนี้รูจะเยอะหน่อยเพราะว่าต้องหลบคานพวกนี้ไอไอเหล็กตัว C อ่ะ ก็คือเดาเดาว่ามันอาจจะไว้ใส่แบบ รถบ้านเขาอาจจะมีหน้าอื่นอาจมีกันชนอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออเขาเลยทำเป็นแบบ universal ใส่กับตัวอื่นได้ นะครับ เป็น global platform อะไรอย่างนี้ พอเข้าใจปะ
แต่ตอนแรกผมก็คิดว่า
เออ เอาไว้ทำอะไร
มา มาค้ำกับแผ่นนี้เฉย
คือมันตำแหน่งมันแบบมันมันมันไม่ได้ยึดอะไรไง ไม่รู้จะค้ำทำไมแล้วน็อตมันก็อยู่แถวนี้เอง
ๆครับ
อะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ก็สงสัยส่วนตัวอ่ะขั้นตอนการติดตั้งเราลอกฟิล์มตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ง้างนะครับ ด้านนี้ออกมา ใส่เข้าไป ครับ ขึ้นไปได้เลยบอสขอน็อตหน่อย น็อตตัวหลัง อ้าว เสร็จแล้วอะติดตั้งง่ายมากเลยอะตรงรุ่นเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวลอกฟิล์มนิดนึง ด้านข้าง อันนี้เป็นน็อตเนี่ยน็อตของเดิมที่ถอดออก นี่แล้วก็กิ๊บล็อกแบบนี้ ก็คืออันเนี้ยจุดยึดเยอะมากเลย นะครับมีทั้งน็อตมีทั้งกิ๊บ เอาไอ้ส่วนที่เป็นน็อตอยู่ไหนน็อตเดิมของมัน
ตรงครับ
น็อตเดิมตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะของเขาหน้าตาดีกว่าใส่ของเขาไปนะครับเอาของเรามาดู นี่ นะครับของเขาจะเป็นน็อตแบบติดแหวนด้วยแหวนถอดออกไม่ได้ นะครับมีน็อตกันคายด้วย ใส่เข้าไป ได้ไหม
ได้
ด้านข้างตรงพวกนี้นะที่เหลือที่มันไม่มีเกลียวครับก็เป็นกิฟ กิฟทั้งหมดเลย อืม ฮะ ไม่เห็นนะ แตะช่วยไหมบางทีต้องแตะแตะให้มันโฟกัส อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนิดนึงครับก็ด้านข้างนะครับมันจะมีนี่ซุ้มล้อเนาะถ้าเราไม่ใส่นะครับของบางคนเนี่ยออกแบบไม่ดีนะตัวเนี้ยไม่มีการยึดเลย นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยอันนี้ก็กระพือนะครับแต่เราออกแบบมารับรองครับนี่ ใส่เข้าไปยึด นะครับขยับได้แค่นิดเดียวนะครับเพราะมันเป็นกิฟไงมันไม่ใช่น็อต นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้อีกปรับ เรียบร้อยด้านข้างอ่ะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับสองตัว เอา พระดวดใส่เอ้ยพระเด็จใส่
โดนอีกแล้ว ต้องใช้ของกลับมาได้แล้ว
<laughs> แต่เราคิดว่านะใส่น็อตเราดีกว่าแหวนเขามันเล็ก
อ๋อ
สังเกตไหม ใส่น็อตเราดีกว่าแหวนเขามันเล็กไป แล้วดูดิแหวนบางด้วยเหอะอ่ะลองดูดูดูแหวนเขานะ เทียบเทียบ มันบางกว่าไหม เหมือนบางก่อนนะ หรือมันเท่ากัน บางกว่า อ่าแล้วก็เป็นไง diameter ดอกไม้สองดอก ของเราใหญ่กว่าเนาะ แสงเราแหละ จบ เอาเอาน็อตเรามา เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับต่อไปก็เหลือ ฝาถ่ายน้ำมันเครื่องเอาฝามา ตรงนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกองได้เลยนะครับอ่ากลับด้านกลับด้าน <laughs> เล่นมุก <laughs> อ่า เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ก็เราคลายน็อตหมดเลยครับแล้วก็เหลือไว้สักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้อ่าบอสปล่อย อ่าทำไว้แบบนี้ เห็นปะถ่ายน้ำมันเครื่องฝาก็ยังอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราจะใส่ ลอกฟิล์มออกเลย เราต้องพยายามแบบจับจับยังไงตรงเราอ่าตรงเราเนี่ย อ้าวต่อไปถึงคราวพระเอ็ดพระเด็จเจ็ดย่านน้ำของเราขันปอน
พระเอก
นะครับท้องเท่าไหร่ครับ
สิบนิวตันครับ
สิบนิวตันเมตรดูตรงไหนอะ
นี่ครับ ตรงหน่วยนิวตัน เอ็น เอ็ม นะครับ
ไม่แล้วลูกค้าเราจะรู้ได้ไงว่าต้องขันเท่าไหร่
ก็นี่ครับมีสเกลบอกครับ จะเป็น
ไม่ใช่อันนี้เราไม่ได้แถมให้ลูกค้า
ครับ
เราดูตรงไหนต้องก็ตั้งปอนเท่าไหร่
ที่นี่ครับฝาฝา service ครับ
อ่า อ๋อ ไหนไหนเลย
สมองแหลกเลยนิดนึง
<laughs> อ่าหรือสงสัยนี่สแกนนี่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 นะจะมีแอดมินตอบเรานะครับเป็นไลน์แอดนะเดี๋ยวแอดมินจะช่วยนะครับตั้งค่าปอนตามนี้ครับแล้วก็ขันได้เลยถามว่าเอาจริงๆอ่ะน็อตเบอร์สิบอ่ะไม่ค่อยมีใครขันปอนหรอกนะครับซึ่งมันเป็นน็อตมาตรฐานที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับเราขันตึงไปแน่นไปมันก็ ถ้าเขาไม่ดันทุลังขันจนขาดนะอันนั้นอะ over spec เกินนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นช่างอ่ะน็อตพวกเนี้ยพื้นฐานของเขาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแต่เราต้องทำเป็นมาตรฐานนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับมี <laughs> ขออภัยจริงเลยเนี้ยเราไม่รู้จะออกแบบยังไงจริงๆนะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยมันตรงกับตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องเว้าหลบนะครับเอาจริงเนี่ยขัดหูขัดตาผมเหมือนกันตรงเนี้ยมันเป็นอุปสรรค นะครับกับกับตัวผมเลยแหละกับกับงานที่ผมทำแล้วก็ผมเชื่อว่า ถ้าไปเกยไปเสยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะโดนก่อน นะครับแต่ก็ ทำไงได้อะไม่เอาออกก็ต้องเอาไว้ <laughs> ฉะนั้นเราเราก็เลยต้องเว้าแบบนี้ครับ ยังไงติดตั้งยากไหม
ไม่ยาก
รุ่นนี้ง่ายมากนะครับ ไม่ ลูกค้าไปติดตั้งเองก็ได้นะครับถ้ามีลิฟต์ยกรถนี่ก็ง่ายนะครับส่วนถ้ามีแม่แรงมีขาตั้งก็นอนติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องมีเครื่องมือพิเศษไม่ต้องเจาะรถเจาะอะไรเลย อ่ะกลับมานิดนึงตอนที่เราชวนคุยตอนแรกอ่ะหันไป
ครับ
หมดแล้วเหรอตอนที่เราชวนคุยตอนแรกอะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนหรือเปล่า
นะครับด้านหน้า
นะครับลองดูดีๆครับเป็นอลูมิเนียมแล้วมีครีบระบายความร้อนนะครับฉะนั้นผมว่ามันหมดปัญหานะครับสามารถตอบข้อสงสัยของลูกค้าได้เลยว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไหม นะครับของเดิมที่ไม่มี ครีบระบายความร้อนยังไม่มีปัญหาวิศวกรคำนวณมาแล้วจากโรงงานมันผ่านนะครับของเรามาเพิ่มครีบระบายความร้อนมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับตามหลักเหตุผล นะฮะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวให้ประเด็นถ่าย <laughs> อ่ะไปชมกันครับ
เดี๋ยวตัด
ดูห้องเครื่องของเขานิดนึงนะครับ เมื่อกี้คือผมไม่ได้พูดชี้นำเลยหนูพูดว่าอะไร
เรียบร้อย
ห้องเครื่องเป็นไงนะห้องเครื่องเรียบร้อยอ่าก็เนี่ยเห็นไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเขามีฝาครอบไง แล้วสายฟงสายไฟคือแบบคือมันไม่ได้โชว์ให้เห็นท่อทงท่อทางท่อยาน้ำยา
ทำงานมาเรียบร้อย ใช่ค่ะ
ท่อน้ำมันต่างๆไม่ค่อยเห็นเลย อ่า เนี่ยครับมันก็จะไปเก็บอยู่ในเนี้ย นะครับอืมอันเนี้ยผู้หญิงพูด
เหมือนบี เอ็ม เลยค่ะอันนี้เหมือนเครื่องเบนซ์
อ่า
บี เอ็ม
สุด <laughs> อันนี้คือเสน่ห์ของมิตซูครับ นะครับมิตซูจะทำรถประมาณนี้จะเนียนเนียนเนียนคือดูแล้วเนียนตา สบายใจทั้งชายและหญิงมองอ่าเรามาดูใต้ท้อง นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเวลอสนี่คือแบบ ตรงนี้คือมองของเดิมนี่มองเห็นพื้นเลย หมาแมวนอนอยู่ใต้ท้องรถก็เห็น นะครับอ่าเรามาดูการเก็บสีของเขานะครับอันนี้เหมือนกัน เขาก็สาดสีมาไม่ครบแต่สีมันใกล้เคียงกันไงคือมันมันเป็นสีบรอนซ์เนาะกับใต้ใต้ฝากระโปรงนี่ก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับถ้าดูดีๆมันจะเป็นเม็ดเหลือบบอลนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับสาดสีมาไม่ครบ ก็ปกติ นะฮะ อันนี้คือซอกซอกเนี้ยฝุ่นจะเยอะมากนะถ้ารถเก่าๆอ่ะเป่าด้วยจะดีมาก แล้วฝุ่นก็จะมาขังอยู่ในนี้เป่าเป่าข้างใน อ่า แต่เนี้ยรถใหม่ป้ายแดงไงฝุ่นเลยยังไม่ค่อยมี อ่า รถที่มาติดตั้งกับเราเราทำแบบนี้ทุกคันนะครับ เป่าห้องเครื่องเป่าให้หมดเลยเท่าที่ได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับล้างห้องเครื่องเนาะ โอเค อ่ะไม่มีใครรีวิวแต่ผมรีวิวนะครับ ส่วนเล็กๆที่แบบว่า เฮ้ยถ้าเป็นผมแล้วโคตรชอบอ่ะ ดูดิ อ่ะดูชิ้นนี้โอ้โหอันนี้กล้องมันซูมใกล้ไป ดูรายละเอียดงานของเขา นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับเอ่อตัวหมุนปรับฝากระโปรงครับ ให้มันยันไม่ยัน นะครับ บางทีขับไปนานๆแล้วยางตัวนี้ยุบฝากระโปรงจะสั่นเนาะให้เราคลายขึ้นมา แต่ที่ผมชอบผมต้องมารีวิวก็คือ ดูการออกแบบของเขาคือ จะเอาภาพมันไม่มีตัวมาให้เทียบอะแต่มันแบบเอ้ยมันดูดีมันทำมาดีจริงๆนะครับ คือทำมาดีจริงๆนะครับ มีลูกศรให้ด้วยว่าเราหมุนไปตรงไหนนะครับ โอ้โหนี่สองข้างเลย เป็นตัวปรับ ไปหมุนของเขาเล่นนี่เราต้องตั้งใหม่นะ <laughs> วันนี้เมื่อกี้มันชี้มาข้างหน้า อ่า โอเค ก็คือเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะเป็นเกลียว นะครับ คลายออกก็จะสูงขึ้น สูงขึ้นก็มายันกับฝากระโปรงตรงนี้ อ่า บางทีฝากระโปรงมันไม่แน่น เพราะยางตัวนี้มันทรุด ก็ต้องขันขึ้นมายันนะครับ แต่ยันมากก็ไม่ดีเพราะจะปิดฝากระโปรงยากนะครับ และ texture มันทำมาดี มันทำมาดีจริงๆ อ่ะ ผู้หญิง ปิดฝากระโปรง แน่รู้ด้วยว่าเก็บตรงนั้น อ้าว ถูกต้องแค่นี้เลย <laughs> มีขิงด้วยว่ะ มีขิงด้วย <laughs> ปิดฝากระโปรงเป็นมีขิงด้วย อ้าว ก็ถ้าดูแล้วชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ แฟนเพจอันแรกนะครับ UnderGuard Racing Thailand อันที่สองนะครับ เพจใหม่นะครับ Iron Work Studio ไปกดไลค์ทั้งสองเพจนะครับ แล้วก็ส่วนลูกค้าคนไหนที่บ้านไกลนะครับ หรือสงสัยว่าแถวบ้านน่ะมีตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่า ทัก inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือทักไลน์แอดตรงนี้นะครับ UnderGuard Racing Thailand เราตอบอยู่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ